โอ้ บักหล่าสิไปไส ฮะ สิเอาขนมมาส่งตาติ ติ เอาขนมมาส่งตาบ่ครับ น้องกรขี่รถจักรยาน เอาขนมมาส่งตา มาโถ่เนี่ย <laughs> เออ เอา เพิ่นน่ะ เออ โอ้ เก่งคัก เก่งคัก บักหล่าเก่งคัก เอาขนมมาส่งตาติครับ มา ไปมา เก่งจังเลย เก่งจังเลย เออ ไปมาอีก เออ <laughs> โอ้ บักหล่าคือยังเก่งแท้วะ นี่ ถุงขนมฟัด <laughs> เออ คุณน่ะ โอ้ บักหล่าเอาขนมมาส่งตา กันได้ขนมหยังแน่ ได้ขนมหยังแน่ ได้อิหยังแน่ ได้ขนมหยังแน่ ป๊าด เด้อ ขนมมาส่งตาติลูก มา มา เมีย <laughs> เด็กน้อย 2 ขวบพี่น้อง หลาน เหลน <laughs> พุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ย ขี่ออกก่อนตาเลย พุ่นไปเฮียนตาเลยไป ขี่ออกก่อนเลย มา โอ้ พุ่นนะ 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 นี่ไง มาฮอดเฮียน <laughs> ไกลคักไกลแน่ นี่ค่ะ เฮียนยายแหล่นะคะ เหลนน้อยเอาขนมมาส่ง ห่อข้าวสากแล้ว ห่อขนม เอาอยู่นี่ละ ทางมันหก มันเจอ เอามาบัดนี้ เอาขนมมาให้ตาบัดนี้ เออ นะ โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ละ ขนมมาให้ตา พูน ปั่นมาแต่เฮียนพุ้น มาเฮียนตาพุ้นนะ เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน เดี๋ยวตาเอาไว้กัน เอาขนมไว้ก่อนลูก แมว เออ ถ่าคราวเดียว ถ่าคราวเดียว ตาขนมไว้ก่อนครับ หาไม้จิ้มฟันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไม้จิ้มฟันอยู่ไสเนาะ ไม้จิ้มฟันกันหน่อย ห้อยไว้นี่ละ โอ้ย ไม้จิ้มฟันบ่มีลูก ไปขัดข้าวสาก เออ เกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าว ไปกลับ ไปมาแล้วบัดนี้ ไปกลับ เออ ขี่ไปก่อนเลย ขี่ไปก่อนเลย ขึ้นไปละบัดนี้ <laughs> ไปละ เออ เอาไป ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> จ้า ไปแล้วค่ะ เอาขนมมาส่งเก่งคัก โอ้ บักหล่าเอาขนมมาส่งตาไหม ไป ไปแล้ว ขี่ไปอีก เมื่อยบ่ เมื่อยติ หืม บักหล่าเมื่อยบ่ บักหล่าเมื่อยบ่ หืม เอา บอกกล่าวกัน เอา สวัสดีครับก่อน นี่ครับก่อน นี่ครับ กับภาพสวยๆ กับหลานน้อยเด้อพี่น้อง นี่เหลนยายแหล่ พู้น เฮียนยายแหล่อยู่กอไผ่พุ้น พุ้นเพิ่นปั่นจักรยานมาแต่พุ้น กกบักม่วงพุ้น <laughs> เอาขนมมาส่ง จั่งใดก็ฝากช่องนี้เด้อค่ะ ช่องยูทูบยายแหล่พาเลาะ Official นะคะ เป็นภารกิจของเหลนน้อย เอาขนมจะเหลือจากห่อข้าวสากแล้วมาให้ยายแหล่ บ้านยายแหล่เด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ